สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่าน เพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจที่จะหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูและได้ชมนะครับท่าน มันหายากนะครับสำหรับเหรียญที่ผลิตน้อยๆเนี่ยโดยเฉพาะเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กครับ ส่วนนี้พระเศียรใหญ่นี้ก็หายากพอสมควรครับท่าน ถ้าเป็นปีพศไหนที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วก็บอกตามตรงเลยว่า ยากมากๆเลยครับท่านเพราะตอนนี้ กองกษาปณ์กำลังจะ เร่งเก็บให้หมดเข้าทุกวันทุกวันแล้วนะครับท่านใครมีเหรียญเก่าๆไปแลกตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งเขาประกาศออกมาแล้วครับท่านอยู่ใน ช่อง YouTube เรานี้แหละเป็นช่องต่างๆช่องไม่รู้ว่าช่องไหนแล้วครับ ที่เขาประกาศรับสื่อตรงจะเป็น ช่องของ เพจของกองกษาปณ์เองนะครับท่านที่ประกาศออกมาครับผมเห็นหลายช่องหลายครั้งอยู่นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่มาเก็บที่บ้านผมครับที่ผมอยู่ครับ ก็มีคนเอาไปแลกเยอะพอสมควรครับผมก็ไม่กล้าไปยุ่งด้วยนะครับเพราะผมเป็นคนเก็บเหรียญครับ เพราะผมเริ่มต้นที่เก็บเหรียญมานี่แหละครับปีที่แปดก็ย่างปีที่เก้าแล้วครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่ สองสีตัวติดนะครับจิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูดิครับเป็นมากๆครับเนี่ยคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากครับท่านเหรียญนี้ครับสุดยอดจริงครับท่านก็มีรอยขูดขีดปกติธรรมดา ของเหรียญที่ผ่านการใช้นี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญ สิบบาทเหรียญนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองนี้ก่อนครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองครับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้รู้สึกว่าจะ ไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับท่านโอเคครับเท่าที่หมุนดูนี่ครับไม่มีรอยบุบรอยบี้แน่นอนครับสำหรับตรงกลางครับ แต่ขอบวงขอบวงนอกนั้นมีแน่นอนครับแต่น้อยมากแค่นั้นเองครับท่าน ดูสิครับไม่มีจริงครับเหรียญนี้ครับ สุดยอดโอเคครับเจ๋งเป้งทีเดียวครับแบบนี้ครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ นี่ครับรู้สึกว่าจะไม่ชัดเจนเลยนะครับมองไม่ค่อยชัดต้องพลิกกล้องขึ้นนิดหนึ่ง ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรบิวสามตัวชิดกันอยู่ครับตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านสำหรับอักษรบิวนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน หรือสองห้าห้าหนึ่งเลยนะครับท่าน สำหรับปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ไม่ได้ติดนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับตามลงไม้นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยและสิบบาทอะไรมีนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับท่าน สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับท่าน โอ้โหครับสิบแปดล้านเศษๆเลยนะครับจะไม่ถึงกับเยอะนะครับเพราะว่า เป็นพระเศียรใหญ่ครับผลิตมาเดี๋ยว ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจนถึงตอนนี้แค่สิบกว่าปีเศษๆแค่นั้นเองครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาให้ราคาอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน สูงกว่ากันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านก็ใช้ใช้นั่นเลยครับตูที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ